สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้นะครับ ผมได้เดินทางมา จังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็เอารถมาซ่อมร้านช่างก่อนนะครับ พี่น้องนี่ครับ ผู้ใด นะครับอยู่แถวๆขอนแก่นนะครับก็เข้ามาซ่อมได้เนาะพี่น้องนะครับอยู่บ่ไกลดอกพี่น้องนะครับอยู่ แถวๆใดก็ครับร้าน
ร้านอยู่ทางเลี่ยงเมืองค่ะ
ตรงใดครับ
ตรง ตำบลบ้านเป็ดเลยเทศบาลมา300 เมตรค่ะ ชิดซ้ายมากกะสิเห็นป้ายอู่ค่ะ
ครับผม
อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ตรงข้ามหมู่บ้านราชพฤกษ์กรีนวิวค่ะ
ครับผมอันนี้ก็คือที่อยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้ก็ผู้ใดอยู่แถวนี้นะครับก็สามารถที่จะเอารถเข้ามานะครับ ตรวจเช็คซ่อมแซมได้นะครับมื้อนี้นะครับ ผมก็ได้เดินทางมา แล้วก็ได้นั่งคุยกับ น้องเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เลยสิพาไปนะครับ ผมนี่ครับ ซื้ออูครับผม นะครับ อูเจริญพัฒนาการช่างนะครับ ผม นะครับ ผม มื้อนี้ได้นั่งคุยกันเพิ่นก็เลยสิพาไปนะครับ วัดครูบาไก่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิเดินทางกันไปวัดครูบาไก่นะครับ เดี๋ยวพอไปฮอดแล้วนะครับก็สิ ไปขอโชคขอลาภนะครับ ผม เดี๋ยวช่วงนี้นะครับสิเดินทางกันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมครับตอนนี้เฮาก็มาถึงวัดครูบาไก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะว่า
แม่นค่ะมื้อนี้เป็นหลังจากที่สงกรานต์เพิ่น
อ๋อ
ได้ทำทอดผ้าป่าแล้วเนาะค่ะ
ครับผมมากับช่องใดครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะมาช่องกับบารมีนาคีชาแนลจ้า
ครับ บารมีนาคีชาแนลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกช่องทางเนาะพี่น้องนะนะครับ อันนี้ก็มาน้ำกันนี่แหละ
บอกกับ
นะครับฝากไว้น้ำกัน
คันผู้ใดอยากติดตามว่าวัดเพิ่น สิให้เขามาได้มือใดอีหยังสิเพิ่นสิมีตามเพจก็คือ
ครับ
วัตถุมงคลครูบาไก่นะคะเข้าไปดูที่
อ๋อ นะครับเพิ่นสิมีเพจนำแม่นบ่ครับ
ใช่ค่ะ ไปดูที่เพจ Facebook ได้เลย
อ๋อเป็นเพจของเพิ่นเลย
ผู้ใดเพราะว่าบ่แม่นว่าสิเขามาแล้วสิได้พ้อเพิ่นทุกมื้อเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
นะครับ อ๋อ ครับ
เพราะว่าครูบาไก่เพิ่นก็มีกิจนิมนต์เพิ่นสิบอกตารางงานค่ะ ตารางกิจนิมนต์นะคะ
อืม
ตารางกิจนิมนต์นะคะ ของเพิ่นทุกมื้อว่าเพิ่นสิไปไสเวลาใดแล้วก็มีเบอร์โทรให้ไว้ให้โทรมาสอบถามว่า
ครับ ครับ ครับผม
จะเข้ามาหาพระครูเนี่ยได้ช่วงเวลาไหนกี่โมง
อ๋อ ครับผมอันนี้เพิ่นก็เรื่องเลือทางใดครับ วัตถุมงคลโชคลาภแม่นบ่ครับผม
แม่นค่ะ แม่นค่ะ วัตถุมงคลแล้วก็โชคลาภค่ะ
โอ้นะครับมื้อนี้เป็นบุญอีหลีนะครับได้มาพอเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ก็ได้มาพอกัน อันนี้เป็นคลองใหญ่นะครับพี่น้อง คณะศรัทธาแม่น้ำหนึ่งอุ้ยแม่น้ำหนึ่งเพิ่นก็มานี่บ่ครับผม
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อื
คณะแม่น้ำหนึ่งเพิ่นก็มานี่ค่ะ มาถวายของใหญ่อยู่นี่ล่ะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ เมื่อวันที่
วันที่เท่าไหร่ครับที่เพิ่นมา
วันที่15ที่ เป็นวันแรม15ค่ำนะคะ เพิ่นก็ได้มีการมาทำบุญนะคะทำบุญ
ครับ อ๋อครับผม
มารำถวายให้ปู่นาคราชสี่ตระกูลเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวก็สิพาเขาไปเบิ่งค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเฮาจั่งเข้าไปเบิ่งพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มื้อนี้กะสิมานี่สิบ่พลาดนะครับ พี่น้อง ก็คือโชคลาภ สิเอาไปฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเฮาก็เบิ่งบรรยากาศกันไปก่อน อันนี้คือบรรยากาศหลังสงกรานต์นะครับพี่น้อง นี่ครับ
จุดแรกนะคะ ที่จะให้เขาไปกราบไหว้ก็คือเป็นจุดของพ่อปู่
ครับ ของพ่อปู่นาคราชนะครับเนาะ
ข้างใน แล้วหลังจากนั้นนะคะ ย่านะคะ ด้านนี้มาขอโชคลาภได้เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้ด้านนี้เป็นศาลปู่ย่านะครับ
เนี่ยค่ะ จะเป็น
ขอโชคลาภนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับก็มากับช่องเจ๊แดงพร้อมนะครับ ตอนนี้เจ๊แดงเพิ่นไปย่างรออยู่ครับ พุ่นนะครับ
เจ๊แดงเพิ่นกำลังมาแล้วนะคะ ย่างมา
ครับ
มา
มากันเป็นครั้งแรกนะครับ ก็จังไดคันมานี่ก็สิบ่พลาดพี่น้อง นะครับผม
มากับแม่แดงเนาะค่ะช่องเจ๊แดงแล้วก็ช่องพี่ดอลลาร์เนาะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
ชาแนลนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
ค่ะ กด
ช่องดอลลาร์
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องดอลลาร์นำเด้อค่ะเด้อ
ครับ
นี่ก็จะเป็นช้อนสร้างค่ะ ที่นำมาถวาย
เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับเฮาสิเข้าไปเบิ่งข้างในกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม
นี่เด้ อันอีนางหลานสาวนี่ สุข่อยอันสิมาแก้บนนั่น
เพิ่นอยู่นี่บ่
บ่ มานำกัน อยู่ภูแก้ว อำเภอภูแก้ว
มาขอพร
มาขอพร สท น้องชาย แล้วเลยอันที่สี่ ก็เลยสิมา มาลำแก้บนให้ ลำของย่า หม่องอันศาลย่า แต่พ่อเดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง เอ้า
แต่เราอยู่ในนั้นเราอ้วนเนาะ
เออ เราอ้วน
นี่ตัวจริง ตัวจริงบ่อ้วนบ่ แม่น
บ่ บ่
แม่นมาเห็นก็บ่
ปิดแมส
ตัวจริงว่ามันพูด
มาอยู่ บ่ได้มางวดว่าหั่น งวดก่อนก็ถืกปานใดก็พากันมาแก้บน
ครับ
มันก็มาบ่มาว่าหั่น คุณย่า ย่าอ่อนศรี แม่น
เพิ่นจุดธูปใส่ได้หวย
คุณละ ย่าอ่อนศรีคุณละ นี่ล่ะลงมา
ใกล้จะเป็นปอบแล้ว ย่า
เดี๋ยวสิขอ
ย่ากับยายบาทใกล้จะเป็นปอบแล้ว
อยู่นี่ อยู่นี่
บ่อยากบอกคนหลาย
มาพากันลักมา
งวดก่อนได้บ่ครับ
ได้ซุงวดล่ะ แต่ว่า
ได้ซุงวดไหม
แต่เป็นคนที่บ่ค่อยซื้อ
บ่ค่อยมักเล่นนะครับเนาะ แต่ว่าก็เล่นอยู่
แต่ว่ามัน
เล่นน้อยบ่ครับ
เลขเพิ่นสิบังน้อยๆนะ
อ๋อ
เราก็ให้ไปขอพุ่นล่ะ ไปขอธูปนำลาวล่ะ
แต่ว่า
ขอหลาย ขออันเดียวพอ
ลูกกับอันหลานนั่นลำเป็น
ครับ
เอ้า ก็หลายคนมาขอก็สิบ่หลายธูปหลาย
นั่นล่ะ เขาก็ธูปเดียวก็เบิ่งนำกันไปซื้อ
อ๋อ มื้อนั้นมื้อนั้นติ
มื้อนี้ล่ะนี่จุด
มื้อนี้บ่
อ๋อ นะครับผม
จุดอยู่นี่เลย
ครับ เดี๋ยวรอธูปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม
โชคมานำกันเด้อมานำกันเด้อ
นะครับ มาพ้อแฟนคลับเจ๊แดงครับจังไดก็ครับหลังจากที่ได้ธูปแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพิ่นก็สิเอามาจุดนะครับ พี่น้องอันนี้ก็ เป็น ธูปที่ได้จากมือครูบาไก่นะครับ พี่น้อง นะครับเพิ่นเสียมาจุดคุณแม่ คนที่เพิ่นจุดนี้นะครับ เพิ่นก็ มาหลายงวดแล้วนะครับ ที่สัมภาษณ์เพิ่น ไปก่อนหน้านี้นะครับ ผม ครับแล้วเพิ่นก็สิจุดให้พวกเฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิมารอเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นมาบนบานไว้นะครับ แล้วก็ ประสบความสำเร็จเนาะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งไปนำกันว่าเพิ่นสิได้ตัวใด นะครับ ก็เข้าไปขอจากมือของครูบาไก่เพิ่นเลยนะครับ ผมพี่น้อง เดี๋ยวได้ตัวใดนะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผม
ให้ได้โชคได้ยาเอ้ยต้องร่ำมาร่ำถวายแล้วก็ให้ได้
สมความประสงค์เด้ อ สมความประสงค์เด้อย่าเอ้ย สมความประสงค์นะย่า
ข้าวเดียวเนาะ
ขึ้นแล้วตัวหนึงแล้วครับ
พอลิ้นพญานาคเขาเจ้าก็
ครับผม
มาท่านน้ำแบบนี้ข้าวเดียวแบบนี้3,000กับลูกข่อยก็
สาม
หาให้ค่าคู่เล่าแน่ ถวาย บ่ได้ผู้ละหน่อยนี่น้ำนั่นเขาเจ้าบวงสรวงใส่เขาเจ้ากัน เขาเจ้าบวงสรวงใส่เขาเจ้าก็มา
ไปล่ำเรื่อง
ล่ำมัน เปิดงาน บวงสรวงอยู่วัดอยู่หยังเนาะ คนก็อยากมาท่านน้ำนี่ละบัด
จ้ะ
ยาเอ้ยงามบ่ งามแล้วก็ให้เด้อให้ตรงๆนี่อย่าบังอย่าเบิดอย่าบังเด้อ
ย่าอ่อนศรีเอ้ย
ให้ตรงๆเลยเด้อยาเอ้ย คือยาบอกว่าล่ะเห็นบ่ ซื้อทั้งอัน หน้าไปออกข้างหลังก็ดีอยู่แต่ว่าให้ถือหกตัวเด้อยาเด้อ ถือก็ได้ก็ดีดอกลูกหลานก็มาท่านน้ำแล้วที่มาสั่งน้ำแล้ว ศรัทธาครูบาไก่ก็มาหานั่นเออบัดนี้เด้อ เคาะหน้าต่าง
เพิ่นชื่อว่าย่าหยังก็
ยาอ่อนสี
ย่าสีเป็นปู่บ่
จ้ะยาอ่อนสี
ย่าอ่อนศรีนะคะ
บางคนสำเนียงก็ซื้ออันนี้มา คนมาล่านี่ลง
ย่าอ่อนสี
ยาอ่อนสี
โอ้ยประดับประดาสวยงามเนาะค่ะ สาธุเด้
ล่าง
อย่าเอ้ย ปู่ก็มีเด้อหั่นนะ
นี่ยากระปู
มีฮอดย่าเฒ่าย่าหนุ่มมีฮอดปู่
ค่ะขึ้นมาแล้วนะคะสาม
สาธุเด้อเอ้อย่าสมความประสงค์เด้อจุดมุ่งหมาย มาไหว้
ขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง
สิได้
ครูบาไก่โดยศรัทธาที่ได้ยินกิตติศัพท์มาโดน
สิได้มาละบานสิได้มา พอเลขออกแล้วก็พากันมาแล้วดิซุ่มมันผู้อันน้อยแอมนี่มาก็อยู่เต็มหมดดิ
แล้วก็ มาขอตัวเลข เพิ่นเคยถูกก็ขอให้เพิ่นถูกเนาะ
ตุข่อยบ่โทรบอกซื้อฮอด เอาตุข่อยมานั่น
ขอให้เพิ่นเห็น ก่อนนี่เนาะ
แล้วก็มีซื้อ
อ๋อคือมันหมายไกลใช่ไหม
งามเนาะหนาตลอดอยู่
อืม คือฮอตแท้บัดนี้
โอ้ย่าคือสิให้
คือจั่งสิฮอตแท้
ย่าให้คักให้แน่
โอ้โฮ ฮอตคักฮอตแน่แท้เนาะบัดทีนี้
สามแล้ว
ท่ามกลางเปลวเพลิงนะครับ
33แล้วปกติสิออกจั่งใด
ปกติตัวเครื่องมันสิจากมันก็แล้วแต่
สลับไปสลับมาบ่
เบิ่งกัน
ก็ตรง
งวดนั้นมันสิออก337อีหยังล่ะจังแอนเฮานั่นเนาะบานนี้เขาเลยว่า มึงอัน เพิ่นเขาเจ้าตีหนึ่งอย่าว่าเด้อลางเที่ยเพราะว่า หนึ่งมันสิเป็นตะเปาะออกมา เจ็ดนี่มันสิเป็นหลักๆเป็นจุดใหญ่ๆแม่นี่หลีเป็นเจ็ด
อ๋อ
ตัวสุดท้ายตัวนี้
น้องงานเนี่ยมันก็
ต้องให้ผู้เพิ่นเบิ่งเป็นเด้อค่ะเพิ่น
ลุ้นลุ้นลุ้น
เว้าให้สู่เราฟัง
เป็นหัวขึ้นมาแล้ว เป็นหัวขึ้นมาแล้วลุ้นอีกจักหน่อย
เพราะว่า บ่ต้องรับเอาจากมือเพิ่น แม่นว่าขอสร้างก็เราก็สิไปเห็นบ่เราตอนนั้นเราสิให้
ค่ะ ค่ะ
เอาไปใส่มือเพิ่นให้เพิ่น
แม่นใส่มือเพิ่นให้เพิ่นอันนั้นให้เพิ่น
สวดมนต์ใส่ให้
ขอให้
เพิ่นก็สิมาให้เราจุด
จุด
งวดก่อนเพิ่นถูกบ่
ถือ อันหูหาเลยไหม
บ่
อันบ่ได้มาจังมาอันหน้าผู้อันนั้นอยู่หันย่างไปหาเพิ่น
56
พังบ่ได้มาบ่
5 6 7 8
056บ่
เพิ่น
เพราะว่าเฮาขอ
จ้ะ
อันแม่นสองอยู่
พระอาจารย์แล้ว
จ้ะ
สองอีหลี
ดี
สองอีหลี
งามดี 3223
โอ้ ย
532
โอ้ยเล่นสามประตูก็โอเคแล้วเนี่ย
ห้าบ่ 332
352 ก็ได้
สองแน่นอน
แล้วอันเครื่องนี่ปริศนานี่สิเป็นคือหานี่ละโตสิแปรเด้อนี่เด้อตัวเครื่องนี่
บ่ แม่นบ่
แมน
มันต่อ
เห็นบ่เลขสามสิเบิ่ง
กันใหม่บ่ทันเบิด
เพราะว่ามองอันมองขีดลงมองนี่มันสิเป็นนั่นมันสิเป็นนั่นปัญหาเห็นบ่นั่น
อ๋อขีดสาม อ๋อ
นี่เป็นคือเกเกตเลยหมดนั่น
คือห้า สาม 352บ่
มันเป็นแบบนี้
352
332 3
332
ครับหลังจากที่เพิ่นรำถวายเสร็จนะครับเฮาก็เบิ่งธูปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ตัวเลขก็ได้มา332นะครับ พี่น้องที่เห็นชัดๆแต่บางเทื่อนะครับคันผู้ใดอาจสิเห็นแปลกๆนะครับก็ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับว่าสิเห็นคือกันบ่ชัดขนาดนี้ <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องนะครับ ผมตัวเลขนะครับเฮาก็เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าได้มาจากมือครูบาไก่เลยนะครับ อันนี้ก็ เอามาจุดนะครับ คุณแม่เพิ่นที่เพิ่นมาพาลูกพาหลานมารำถวายนี่ก็เพิ่นถือมาหลายงวดนะครับ เพิ่นก็มาแก้บนนะครับ เพิ่นมาบนไว้ก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับผู้ใดนะครับ ที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับฝากไปอีกจากช่องนะครับ เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ เอาไว้เบิ่งบอกกับเจ้าอื่นๆนะครับบ่ว่าหม่องใดนะครับ มีหวยดีหวยเด็ดหวยเด็ดหวยดังหวยที่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม มีโชคมีลาภนะครับดอลลาร์หูดอลลาร์สิไปตามมาให้เนาะพี่น้องเนาะคันตามบ่ได้ก็สิไปหาสอบถามมานะครับ ตอบคอมเมนต์ให้ นะครับ ถ้าตอบหมดเนาะพี่น้อง ถ้าตอบบ่หมดก็ขอโทษขออภัย สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แหละพี่น้อง แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยๆเฮงๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ